หลังจากดูเรื่องนี้จบอาจจะทำให้พี่ๆคิดถึงคุณยายขายแตงเมที่หน้าโรงเรียน ทุกๆเย็นหน้าโรงเรียนประถมแห่งหนึ่ง จะเห็นรถเข็นไม้เก่าๆ ที่มีป้ายเขียนด้วยลายมือว่าแตงเมกดเลขเด่นอยู่ข้างรั้วเหล็กข้างๆเป็นร้านน้ำลุงสมชายที่สนิทกัน ทุกวันยายจันผิวกร้านจากแสงแดดแต่ยิ้มอ่อนโยน จะเข็นรถมาตั้งที่เดิม เปิดฝากระทะทองเหลือง ใส่แป้งแตงเมเหนียวนุ่มลงไป พร้อมกับเครื่องหมุนตัวเลขเล็กๆที่เธอประดิษฐ์ขึ้นเอง เด็กๆจะมาเข้าแถวกันตาเป็นประกาย กดหมุนเลขเพื่อดูว่าได้เลขอะไร แล้วคุณยายก็จะตัดแตงเมตามความยาวของตัวเลขนั้นให้ ส่งให้พร้อมกับเสียงหัวเราะ เสียงเด็กๆที่หัวเราะคิกคักกลายเป็นพลังชีวิตให้กับคุณยาย ถึงจะได้กำไรเพียงเล็กน้อย แต่เธอก็ภูมิใจที่ได้เป็นความสุขเล็กๆให้กับเด็กๆ แต่ใครจะรู้ว่ากว่าจะได้มาเป็นคุณยายแตงเมในวันนี้ เธอเคยผ่านชีวิตที่ยากลำบากมาแล้วมากมาย เมื่อสมัยยังสาวๆ คุณยายและสามีเขาทำไร่ทำนา ชีวิตธรรมดาที่มีความสุข ทั้งสองวางแผนสร้างบ้านเล็กๆ กลางทุ่งนากัน แต่ความฝันก็ไม่ได้เป็นดั่งฝัน สามียายจันเกิดอุบัติเหตุจากการตกต้นไม้เสียชีวิต ทิ้งลูกเล็กสองคนไว้ให้ดูแล ยายจันต้องรับจ้างสารพัดตั้งแต่ซักผ้า รับจ้างหาบน้ำ ยันการขายของเล็กๆน้อยๆ จนในที่สุดยายจันก็ไปเจอตำราแตงเมสูตรลับที่แม่ของเขาเคยเขียนไว้ให้ ยายจันจึงได้เริ่มเรียนรู้และทดลองทำแตงเมออกมาขาย เพื่อหาเงินส่งลูกเรียน แต่โชคร้ายลูกคนโตป่วยและเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ส่วนลูกสาวก็แต่งงานออกไปไกล ไม่ค่อยกลับมาหายายจันอีกเลย ชีวิตที่เหลืออยู่ของยายจันเหลือเพียงรถเข็นกับแตงเมที่เป็นทั้งอาชีพและความหมายของชีวิต เด็กๆที่โรงเรียนต่างรักคุณยายมาก บางคนเอาเศษเหรียญที่แม่ให้ไปซื้อขนม มาลองเสี่ยงหมุนเลข พอได้แตงเมเส้นยาวก็จะหัวเราะยิ้มไม่หุบปาก บางครั้งเด็กที่ไม่มีเงิน ยายจันก็จะแกล้งบอกว่า เอ้า วันนี้เครื่องหมุนให้ฟรี แล้วก็หักแตงเมส่งให้ เด็กยกมือไหว้พร้อมกับตาเป็นประกาย จนวันหนึ่งยายจันเริ่มไอหนัก นั่งลงพิงรถเข็น มือสั่นจนตัดแตงเมไม่ถนัด เด็กๆหยุดหัวเราะและหันมามองด้วยความเป็นห่วง แต่ยายจันยังฝืนยิ้มพูดว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยายยังอยู่ตรงนี้ ยายไม่สบายนิดหน่อยนะ เช้าวันถัดมารถเข็นของคุณยายไม่ได้มาตามเดิม เด็กๆยืนรอที่รั้วโรงเรียน เฝ้ามองถนนด้วยสายตาที่คาดหวัง เสียงซุบซิบถามกันว่า วันนี้ยายหายไปไหนนะ ยายเลิกขายแล้วเหรอ จนกระทั่งครูใหญ่สาวสวย เดินมาบอกว่าคุณยายจันป่วยเข้าโรงพยาบาลนะเด็กๆ เดี๋ยวต้องพักรักษาตัวสักระยะหนึ่งนะ เด็กๆพากันเงียบ รอยยิ้มที่เคยสดใสหายไป บางคนแอบน้ำตาคลอ เพราะรู้ว่าคงจะไม่ได้กินแตงเมของยายจันอีกยาวเลย ไม่นานเสียงบีบแตรแปรนๆก็ดังขึ้น พร้อมกับเสียงแตงเมมาแล้วจ้า แตงเมมาแล้วจ้า แววตาเด็กๆเป็นประกาย แต่ปรากฏว่าไม่ใช่เสียงของคุณยายจันที่คุ้นเคย แต่เป็นเสียงของลุงสมชายที่แอบฉวยโอกาสตอนยายจันไม่อยู่ มาขายแตงเมแทน เพราะเห็นว่ายายจันขายดีนั่นเอง แต่เด็กๆก็ไม่ได้สนใจแตงเมของลุงสมชายแต่อย่างใด ยังคงยืนเกาะรั้วโรงเรียนรอแตงเมของคุณยายอยู่ทุกวัน บางคนอดทนไม่ไหว อยากกินแตงเมมากๆ ก็ลองไปซื้อแตงเมของลุงสมชาย กดได้เลขเก้า ทำไมแตงเมได้น้อยจังครับ ไม่เหมือนของยายจันเลย เหมือนกันละหนู ตอนนี้ของมันแพงน่ะ ลุงเลยต้องลดปริมาณลงหน่อย นั่นทำให้เด็กน้อยยืนหน้าเศร้า หลายสัปดาห์ผ่านไป รถเข็นเก่าๆก็กลับมาตั้งที่เดิมอีกครั้ง แม้คุณยายจะนั่งอยู่บนเก้าอี้เล็กๆ ไม่แข็งแรงเหมือนแต่ก่อน แต่เธอยังยิ้มให้เด็กๆ และพูดเสียงแผ่วว่ายายกลับมาแล้วหนู เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง เด็กๆต่อแถวแย่งกันกดเครื่องหมุนเลข รอรับแตงเมจากคุณยาย แม้แตงเมเส้นนั้นจะไม่ยาวเท่าเดิม แต่กลับหวานที่สุดในความทรงจำของเด็กๆ เพราะมันเต็มไปด้วยความรักและความพยายามของยาย แต่ตั้งแต่นั้นมาเด็กๆทุกคนก็เข้าใจว่าความสุขเล็กๆที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่แตงเมที่ได้กิน แต่คือการได้มีคุณยายที่พวกเขารักและรอคอยอยู่ตรงนี้เสมอ บางครั้งความสุขของชีวิตอาจไม่ใช่เงินทอง แต่อาจเป็นรอยยิ้มเล็กๆ ที่เราได้แบ่งปันให้แก่กันก็เป็นได้ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราในการทำคลิปดีๆออกมาด้วยนะครับ